สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งไฟโซล่าเซลล์อย่างละเอียดรวมถึงการใช้งานรีโมทว่ามันต้องกดตุ่มไหนให้มันอยู่ตลอดคืนลองมาฟังกันครับก่อนที่เราจะไปยุ่งกับรีโมทนะเรามาดูการติดตั้งก่อน การติดตั้งไฟโซล่าเซลล์ครับ สิ่งที่ต้องระวังคือดูเงี่ยงดีๆถ้าเป็น2รูมันจะมีเงี่ยงมันจะมีเงี่ยงรูๆอย่างเงี้ย เราต้องเอาไอ้ที่เป็นเงี่ยงๆเสียบตรงรูเพราะว่าบางรุ่นครับเงี่ยง มันไม่มาก แล้วคนเขาก็เสียบ เสียบมันจะเสียบยากหน่อยถ้าเสียบไม่ถูกเสียบยากหน่อยแล้วเกิดอะไรขึ้นเสียบยากปุ๊บไฟมันไม่กระพริบแล้วลูกค้าเขาไม่ดู พอกลางคืนปุ๊บไฟไม่ติดเองสิ่งที่ลูกค้าทำคือเปิดรีโมท กลางวันไฟดับเองไฟไม่ดับเองลูกค้าปิดรีโมทมันจะเปิดได้ประมาณแค่วันเดียว แล้ววันที่2มันก็จะใช้ไม่ได้และลูกค้าก็จะมาบอกว่าใช้วันเดียววันที่2ติดแล้วหรือติดน้อยมากเป็นเพราะเนี่ยครับอย่างแรกเลยคือติดตั้งผิดวิธีต้องให้ท่านซื้อรุ่นละเป็นพันเป็นหมื่นถ้าติดตั้งผิดวิธีก็จบครับฉะนั้นครับดูเงี่ยงดีๆอันแรกนะดูเงี่ยงถ้าเกิดติดตั้งถูกครับปุ๊บ ไฟสถานะมันจะวิ่งเนี่ยไฟสถานะมันวิ่ง พอไฟมันวิ่งครับผมแนะนำให้ท่านลองถอดออก ถ้าถอดออกแล้วมันติด เดี๋ยวเราลองดับเลยนะเราเริ่มเนี่ยเวลาท่านได้ของไปนะท่านเสียบอย่างนี้ ปั๊บ เนี่ยเสียบแล้วก็รอมันวิ่ง รอมันวิ่งเพราะว่าตอนแรกที่ได้ของไปมันไม่มีไฟใช่ปะครับถ้าเกิดเสียบผิดยังไงมันก็ไม่วิ่ง จะดูว่าเสียบถูกเสียบผิดเสียบปุ๊บไฟมันวิ่งแล้วก็สังเกตเครื่องหมายครับมันจะเป็นเครื่องหมายลูกศรลูกศรมันต้องตรงกันถ้าลูกศรตรงกันไฟวิ่งถ้าลูกศรตรงกันแล้วไฟไม่วิ่งก็เป็นได้2สาเหตุก็คือ แผงวงจรพังหรือ แผงโซล่าเซลล์พังแผงโซล่าเซลล์พังบางครั้งมันก็ไม่ได้พังหรอกนะบางครั้งแบบมันเป็นสายหลุดระหว่างแบบติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยท่านก็ต้องแกะไอ้ตรงนี้ดูเนี่ย แกะตรงดำๆดูเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยก็ได้บางครั้งน่ะตรงนี้มันหลุด ตรงที่เขาเชื่อมไว้มันหลุดถ้ามันหลุดน่ะเราไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะเราขันน็อต ออกมาแล้วก็เอาแบบว่าสายไฟพันแล้วก็ขันไปอย่างเก่าอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่มีบัตรกีเชื่อมเนี่ยก็คือเสียบแล้วไม่วิ่งอ่ะเป็นได้2กรณีคือแผงพัง แผงพังก็มาจากสายหลุด กับโคมพังอีกอันนึงก็คือเสียบผิดด้านแต่ถ้าเกิดมันวิ่งลุกผมอยากให้ท่านลองถอดออกถอดออกแล้วติด เสียบ แล้วอันเนี้ยคือปกติแล้วส่วนรีโมทครับรีโมทเอาจริงๆนะไฟโซล่าเซลล์แทบทุกยี่ห้อรีโมทท่านไม่ต้องไปใช้มันก็ได้นะ ไม่ต้องไปใช้มันก็ได้เพราะว่า มันอย่างที่บอกอ่ะ เนี่ย มาถึงท่านได้ปุ๊บท่านก็เสียบ เสียบปุ๊บมันก็ไฟวิ่งพอกลางคืนมันแบบแผงไม่ได้รับแสงเนาะมันก็ติดเองกลางวันมันก็ดับเองรีโมทไม่ต้องไปยุ่งก็ได้เอาจริงๆนะเพราะว่าบางคนอยากเล่นรีโมทไปกด3ชั่วโมงกด 3H นี่ก็คือมันเปิดไป3ชั่วโมงไฟมันจะดับ 5H เปิด5ชั่วโมงไฟมันจะดับ 8H เปิด8ชั่วโมงไฟมันจะดับสมมติเรากด 3H ใช่ไหมครับวันนี้มันติดตอนทุ่มหนึ่งมันก็จะดับประมาณ4ทุ่ม อีกวันหนึ่งมันก็จะชาร์จแล้วมันก็จะติดใหม่ทุ่มหนึ่งแล้วมันก็จะติด4ทุ่มผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีไว้ทำไมนะตั้งเวลาปิดแต่บางคนเขาแบบเขาจะนอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วน auto เป็นการคืนค่าจากโรงงานบางรุ่นครับ บางรุ่นนะ auto คือการ reset ทั้งความเข้มแสงทั้งการตั้งเวลาปิด ก็คือสมมติเรากด 8H อยู่เรากด auto คือการ reset การตั้งเวลาปิด แล้วก็รวมถึงความเข้มแสงด้วยแต่บางรุ่นน่ะ reset แค่ตั้งเวลาเนี่ยอันนี้รุ่นนี้สมมติเราเบาอยู่ใช่ปะเราเบาอยู่บางรุ่นนะครับกด auto ไปปุ๊บ มา reset ค่าตั้งเวลาอย่างเดียวแต่แสงไม่กลับมาใช่นะครับ auto แต่ละรุ่นมันก็บอกได้ยากเหมือนกันแต่อย่างรุ่นเนี้ย auto คือ reset ทุกอย่างทั้งแสงกลับมาสูงสุดแล้วก็ตั้งเวลาอันนี้พูดให้ฟังว่าการใช้รีโมทฉะนั้นครับรีโมทเอาจริงๆไม่ต้องไปใช้เนี่ยพระอาทิตย์ หลายคนงง เพิ่มแสงลดแสงอันนี้มันต่างกันยังไงอันนี้มันจะเป็นเพิ่ม step ใหญ่ ก็คือลดแสงปุ๊บ เนี่ยมันจะลดมา 50% เลยกดเพิ่มแสงปุ๊บมันจะกลับไปที่100แต่ถ้าเกิดบวกลบอ่ะมันจะค่อยๆลดเนี่ย คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเราจะซอย step ย่อยๆให้แสงมันแบบว่าลดนะคือใช้บวกลบแต่ถ้าเกิดกดครั้งหนึ่งแสงสูงสุดก็คือตัวนี้กดครั้งหนึ่งแสง 50% ก็คือตัวนี้ ส่วนตุ่มดำ บางรุ่น บังคับปิดบังคับปิดคือ กดไปปุ๊บมันจะปิด อีกวันนึงอ่ะมันจะไม่ติดเองบางรุ่นนะแต่อย่างรุ่นเนี้ยมันทำมาไว้เฉยๆวงจรมันไม่ได้มีเพราะว่ารีโมทครับมันเป็นแบบเป็นโครงหน้าตารีโมทครับทุกยี่ห้อก็จะออกแนวๆนี้แต่วงจรข้างในไม่เหมือนกันฉะนั้นน่ะรีโมทใช้แทนกันไม่ได้ยกเว้นบางรุ่นจริงๆแต่ทางที่ดีรีโมทต่อให้หน้าตาเหมือนกันใช้แทนกันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวบางคนเข้าใจรีโมทมันสีเดียวกันใช้แทนกันได้ไหมไม่ได้ทำไมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าบางรุ่น เราไปใช้เปิดใช่ปะเนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ยค่าเปิด คือการเปิดแต่บางรุ่นครับกดเปิดมันคือการตั้งเวลาปิด3ชั่วโมงถ้าเกิดเราไปใช้อีกรุ่นหนึ่งกดเปิดปุ๊บมันเปิดก็จริงแต่มันเป็นการตั้งเวลาปิด3ชั่วโมงพอมันไปตั้งเวลาปิด3ชั่วโมงปุ๊บ3ทุ่มมันก็ดับแหละเนี่ยอันนี้เป็นการใช้งานติดตั้งแบบเบสิกเลยนะก็คือได้มาเสียบ ปุ๊บ แล้วก็ถอดออก ติด เสียบคือใช้ได้เนี่ย ตัวเนี้ยต่อไปเป็นการติดตั้ง หลายคนถามว่ากี่วัตต์มันถึงจะสว่างอันนี้เดี๋ยวเราถอดกล้องไปหลายคนถามว่ากี่วัตต์มันถึงจะอยู่ทั้งคืนผมบอกอย่างนี้เลย ว่าส่วนมากสปอตไลท์โซล่าเซลล์ทุกยี่ห้อแหละมันออกแบบมาเพื่อติดตลอดทั้งคืนยกเว้นไฟตุ้มไฟตุ้มสมัยนี้กด auto มันจะสว่างมากกว่าปกติมันจะไม่ตลอดคืนแต่ไฟโซล่าเซลล์แทบทุกยี่ห้อยกเว้น RT 800 ที่ผมเคยขาย RT 800 เดี๋ยวนี้ก็ทั้งคืนแล้วนะ เขาทำมาเพื่อทั้งคืนหมด ฉะนั้นครับกี่วัตต์มันก็อยู่ทั้งคืนเหมือนกันแล้วเลือกซื้อไฟโซล่าเซลล์เนี่ยผมเคยเนี่ยอย่างตัวเนี้ย โดนตีกลับมา ตัวนี้ครับเป็นลูกค้าสั่งในแอปหนึ่ง แล้วเขาก็ตีกลับมา เพราะ เขาบอกว่า4ชั่วโมงดับไอตัวนี้นะ4ชั่วโมงดับ เปิดไปปุ๊บ4ชั่วโมงดับทุกคืนเลยนี่แล้วผมก็บอกว่าแผงโดนแดดทั้งวันเปล่าเขาบอกว่า หมุนตามพระอาทิตย์เลยคือแบบโอ้โหเขาทั้งวันนี่เขาแบบเดินตามพระอาทิตย์ทั้งวันคือแผงโซล่าเซลล์ครับเอาวางไว้ไม่ต้องไปตามพระอาทิตย์อะไรหรอกเอาวางไว้บนหลังคาเอาวางไว้บนหลังคาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการติดตั้งนะวางไว้บนหลังคาดีที่สุด ผมต่อให้ถ้าเกิดท่านเอารุ่นใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดท่านเอาแผงไว้ในร่มก็ไม่รอด มันติดทั้งคืนตลอดแม้แต่รุ่นน้อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยรุ่นน้อยๆอย่างเงี้ยแผงแค่เนี้ยมันก็ติดทั้งคืนเพราะว่ามันจะออกแบบวงจรให้มันจ่ายไฟทั้งคืนแต่ถ้าเกิดแผงโดนแดดไม่ทั้งวันยังไงมันก็ไม่ทั้งคืนแล้วกี่วัตต์ดีก็ให้ดูตามขนาดแผงดูตามขนาดแผงแผงยิ่งใหญ่แบตมันยิ่งเยอะอย่างตัวเนี้ยมันเขียน40วัตต์แต่แบตมันแน่นตัวเนี้ยดูดิ350วัตต์แต่แผงแค่นี้แบตมันเป็นลิเธียมไอออนแล้วมาดูการติดตั้งครับการติดตั้งเนี่ยอย่างไอ้ตัวนี้นะ ผมติดตั้งแบบก็ไม่ได้ดีเดอะไรมากหรอกผมเอาแผงวางไว้ตรงนี้เนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะมันเป็นตัวที่ถูกมากแล้วมันก็ดีมากสั่งถ้าเกิดสั่งแบบผ่านโทรอะไรอย่างเงี้ยโดยตรงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดสั่งผ่านแอปเนี่ยชอบคืนกันจังอาจจะเป็นเพราะว่าดวงมันน้อยอันที่หนึ่งดวงมันน้อยสองไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะขายในแอปเพราะว่าเสียเปรียบพูดง่ายๆเสียเปรียบเนี่ยตัวเนี้ย ตอนนี้เห็นไหมครับแสงเงามันใกล้มาแล้ว มันใกล้มาแล้วตอนนี้ประมาณบ่ายหนึ่ง เงามันใกล้มาแล้วแต่เชื่อป่ะครับว่าตัวนี้ติดตลอดคืนเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่ามันติดตลอดคืนเนี่ยถ้าเกิดตั้งแผงอะไม่ต้องดีมากหรอกแต่ขอให้มันโดนแดดให้มันโดนแดดเนี่ยอย่างตัวนี้มันเผื่อแผงอยู่นะติดตลอดคืนเนี่ยผมมีกล้องวงจรปิดตั้งไว้เมื่อคืนผมเอาตั้งไว้ตรงอันนั้นเดี๋ยวเอาให้ดูว่ามันติดตลอดคืนตัวนี้นะแล้วการติดตั้งครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ยังไงก็ติดไม่ตลอดคืน การติดตั้งแบบนี้ยังไงก็ติดไม่ตลอดคืนแผง องศาถูก แต่ มันมีเงาเนี่ยบางคนบอกมันก็มีแดด มีเงานิดนึงการชาร์จต่ำมากทางที่ดีดูอย่างตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ยผมลากแผงขึ้นหลังคาไอ้ตัวนี้ติดตลอดคืนเพราะว่าแผงอยู่บนหลังคาตอนแรกอะผมเอาแผงมาไว้ตรงนี้ไม่ตลอดคืนเพราะว่าเห็นอะไรครับมันเริ่มมีเงามาบังแล้วแผงโซล่าเซลล์ไว้บนหลังคาการติดตั้งนะถ้าไว้บนหลังคาไม่ได้ก็ให้มันโดนแดดดีที่สุดนะผมกล้าพูดเลยว่าไฟโซล่าเซลล์ต่อให้รุ่นละ100 บาทมันก็ติดตลอดคืนสมัยนี้ถ้าท่านเอาแผงไว้บนหลังคาอันที่สองเรื่ององศาการติดตั้งบางคน ห้อยแผงไว้อย่างเงี้ย เป็นการติดตั้งที่ไม่ถูก คือไอ้ร้านค้ามันก็โฆษณาไปเรื่อยเนาะแผงอย่างเงี้ย ต่อให้มันโดนแดดนะต่อให้มันโดนแดดมันก็ไม่ถูก การติดตั้งอย่างเงี้ยไม่ถูกจะให้ถูกครับนอนราบดีที่สุดนะสำหรับผมนะบางคนก็บอกว่าให้เอียงไปทางทิศใต้ ก็จริงอยู่ครับเอียงไปทางทิศใต้ แต่มันจะมีช่วงที่พระอาทิตย์มันเวียนไปทางทิศเหนือท่านคิดดูนะ สมมติเอาแผงตัวนี้แล้วกัน เนี่ยอย่างอันเนี้ยทิศใต้มันอยู่ตรงนี้เนี่ยอย่างช่วงเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ยมันก็อยู่ตรงทิศใต้หน่อยๆถ้าเกิดเอียงไปทางทิศใต้อะช่วงนี้มันได้แดดเต็มก็จริงแต่มันจะมีก่อนหน้านี้เมษาถึงกันยาพระอาทิตย์มันอยู่ทางทิศเหนือพระอาทิตย์มันอยู่ทางทิศเหนือปุ๊บก็คือพระอาทิตย์มันอยู่ตรงกล้องเนี่ยเห็นปะสมมติพระอาทิตย์อยู่ทางทิศเหนือมันจะอยู่ตรงกล้อง มันจะโดนแดดไม่ทั้งวันแล้วถ้าเกิดท่านเอียงไปทางทิศใต้นะในช่วงที่พระอาทิตย์ทางทิศเหนือนะมันจะติดไม่ตลอดคืนแต่ถ้าเกิดท่านเอียงไปทางทิศใต้ผมขอค้ำก่อน ช่วงนี้พระอาทิตย์มันอ้อมใต้ไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยพระอาทิตย์ครับหลักการมันนะผมเป็นพระอาทิตย์ละกัน เนี่ยมันจะตะวันออกอยู่ตรงนี้เนี่ยผมเป็นพระอาทิตย์อยู่ทางตะวันออกมันก็จะอ้อมมาฟืบในแต่ละวันเนี่ยกลางวันมันก็จะเป็นประมาณนี้ตอนนี้เริ่มบ่ายๆหน่อยแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้ตอนเย็นมันก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับว่าทางทิศใต้อะมันดีสุดในช่วงกันยาถึงเมษาแต่ถ้าเกิดช่วงเมษาเนี่ยพระอาทิตย์มันจะแบบมันจะอ้อมๆไปทางเหนือหน่อยมันจะอ้อมไปทางเหนือหน่อยเห็นปะมันอ้อมไปทางเหนือปุ๊บ แผงน่ะมันเริ่มรับแดดไม่ดีแล้วฉะนั้นน่ะ นอนราบดีสุดถ้าเกิดถามผมนะนอนราบดีสุดนอนราบ เพราะว่ามันจะได้ทุกหน้าเลยนอนราบนอนราบอยู่บนหลังคาการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะ แล้วก็บางรุ่นราคามันทำไมต่างกัน ที่ราคาต่างกันอย่างตัวนี้ JD JD ตัวนี้ครับ JD 100L ราคามันแพงเพราะว่ามันเผื่อแบตเผื่อแผงไว้เยอะเนี่ยผมตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เวลาประมาณบ่ายหนึ่ง เวลาประมาณใกล้ๆบ่ายโมงแล้ว สักบ่ายครึ่งอ่ะมันก็จะโดนกินไปแล้วแผงโซล่าเซลล์แต่เชื่อป่ะ JD ก็ติดตลอดคืนครับเพราะว่ามันแพงไงพอมันแพงปุ๊บแบตมันก็จะเผื่อมาเยอะแผงมันก็จะทำเผื่อมาเยอะรุ่นที่แพงๆเนี่ยนะเขาจะทำเผื่อแบตเผื่อแผงมาเยอะ ทำให้ตั้งไม่ต้องดีมากก็ติดตลอดคืนคือเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบขายยี่ห้อ JD มากเลยนะคือติดตั้งยังไงมันก็ติดตลอดคืนแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้ว ยี่ห้อ JD ผมไม่ได้ขายแล้วเพราะว่า มันแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ได้ขายแต่ถ้าเกิดอยากได้ก็มาสอบถามได้ก็มีพิกัดร้าน ให้ไปซื้ออยู่ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการขนส่ง ตอนนี้ไปรษณีย์ได้ยาวไม่เกิน60เซน JD แผงก็ประมาณ58แล้วกล่องมันเกิน60มันก็ส่งไม่ได้ทำให้เหตุผลที่ไม่ได้ขาย JD ตัวนี้โอเคมากเลยนะประมาณไม่เกิน 2,000 JD 100 วัตต์ ไม่เกิน 2,000 แต่ปัจจุบันไม่ได้ขายแต่ก็มีแนะนำร้านอื่นแนะนำร้านอื่นให้ไปซื้อร้านอื่นได้เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการขนส่งผมก็เลยไม่ได้ขายแต่โอเคมากเลยวางแผงไม่ต้องเต็มที่ ก็ติดทั้งคืนสำหรับไฟ JD นะ เนี่ย ต่อไป เรื่องของ การติดตั้งและ เรื่องของอะไรอีกนะ ก็น่าจะมีแค่นี้ น่าจะมีแค่นี้การแบบว่าการติดตั้งเนาะก็เดือกหลักก็ดูว่ามันเสียบถูกแล้วก็วางแผงบนหลังคาส่วนเรื่องขนาดโคมนะสมัยเนี้ยนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยโคมมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ย คือโคมมันจะ ทำโคมมาใหญ่ๆแผงมันไม่แพงมากทำโคมใหญ่แผงใหญ่แต่แบตเนี่ยนะมันเท่าไอ้ตัวที่ผมให้ดูนั่นแหละตัวที่ผมให้ดูเนี่ย BAS 799 แบต8แอมป์ใส่แบตกันแน่นเหลือเกินเชื่อป่ะว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยแบตมันเท่าไอ้ตัวเนี้ยแบตมันเท่าไอ้ตัวเนี้ยแล้วติดตั้งอย่างเงี้ยมันก็ติดไม่ตลอดคืนผมเอามาถ่ายคลิปเฉยๆเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นขนาดโคมไงถ้าเกิดผมเอาแบบถ่ายคลิปแบบติดตั้งเนี่ย <laughs> ลูกค้าเขาก็จะเห็นว่าแผงมันขนาดไหน ติดตั้งอย่างเงี้ยมันติดไม่ตลอดคืนเอามาถ่ายคลิปดูผมก็จะบอกลูกค้าเสมอว่าติดนะอย่าไปติดอย่างนี้มันเอาไว้ถ่ายคลิปไม่งั้นน่ะเนี่ยติดอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมติดตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบแผงมันขนาดไหนหน้าอันนี้มันจะได้เห็นภาพ ก็เป็นประมาณนี้ครับการติดตั้งไฟโซล่าเซลล์ทุกรุ่นนะมันสมัยนี้เรียกว่า มันติดตลอดคืนแทบทุกรุ่นนะรุ่นเล็กมันก็อาจจะไม่ได้เผื่อแบตเผื่อแผงอะไรมาก เราก็ต้องเอาแผงโดนแดดทั้งวันแต่ถ้าเกิดรุ่นแพงๆนะเราไปตั้งแผงไว้มันก็นั้น เพราะว่าหลายคนชอบมีอคติว่าเอ๊ะรุ่นเล็กมันต้องติดไม่ตลอดคืนมันต้องไม่ดีมันต้องอะไรแน่มันไม่ใช่ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้รุ่นนี้ BAS 799 บาท เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันติดตลอดคืนไหมจากกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดู ว่าผมแกะกล่องมาเนี่ยผมเทสแล้ว ว่า มันเป็นอะไรที่ไม่ได้พัง ลูกค้าเขา ส่งคืนในแอปเฉยเลยบอกว่าของพังอะไรอย่างเงี้ย เวลาสั่งในแอปมันคืนได้ใน7วันเนาะ เนี่ยบางครั้งร้านค้าเสียเปรียบร้านที่แบบว่า ร้านค้าเสียเปรียบเพราะว่า มันไม่ได้พังอ่ะเอาจริงๆมันติดตลอดคืนแต่เขาแบบบางครั้งเขาเปลี่ยนใจหรือเขาไม่อยากได้หรือเขาไปเจออันอื่นที่มันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยงบ799เขาไปเจอแบบหมื่นวัตต์แสนวัตต์เขาก็อาจจะไปเอาตัวนั้น แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าทน BAS สินค้าผมทุกตัวประกัน1ปีถ้าเกิดพังก็มาส่งซ่อมส่งเคลมกันได้ก็เป็นประมาณนี้ครับการติดตั้งไฟโซล่าเซลล์ทันใด วิธีการติดตั้งก็เนี่ยติดประมาณนี้ ส่วนเรื่องราคามันจะต่างกันตรงที่อย่างที่บอกครับเรื่องของการรับประกัน ประกัน1ปีนี่ไปเคลมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เช็คให้ดีหรืออะไรหลายๆอย่างหรือบางรุ่นน่ะใส่แบตใส่แผงมาเผื่อเยอะ มันก็ติดตลอดคืนแล้วก็มีบางรุ่นนะบางรุ่นดีมากเลยนะอย่างรุ่น CD 300 CD 300เนี่ยแผงมันขนาดเนี้ยมันแผงมันขนาดเนี้ย มันเป็นรุ่น CD 300ครับมันเป็นรุ่น JD 100ลดขนาดลงมาความสว่างก็ใกล้เคียงกันอยู่นะในแถม CD 300ได้เปรียบในช่วงหลังเที่ยงคืน เนี่ย CD JD มันแผงขนาดนั้นใช่ปะครับมันประมาณ 2,000 CD 300แผงขนาดเนี้ย รุ่น CD 300นะแผงอยู่บนหลังคาติดตลอดคืนและเป็นรุ่นที่ดีมากแต่ก็มี feedback ในแง่ลบมาตรงที่ เที่ยงคืนดับ เที่ยงคืนดับเพราะว่าเขาเอาไปเปรียบเทียบไงเขาเอา CD 300ไปเปรียบเทียบกับ JD บอกว่าเนี่ยแผงก็อยู่ใกล้ๆกันเลย อีกอันนึงไม่ดับไอ้ตัวนี้ดับ <laughs> ก็บอกว่าอีกอันนึงมันแพงกว่าเอาจริงๆฮะอีกอันนึงมันแพงกว่ามันมีการเผื่อแบตเผื่อแผง มันก็เลยไม่ดับไง เนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เอารุ่นที่แบบว่าไม่ได้เผื่อแบตเผื่อแผงมามันก็ติดไม่ตลอดคืนนะเพราะว่าดูดิบ่ายหนึ่งแสงมันจะเริ่มเงามันจะเริ่มบังแล้วถ้าเกิดเราเอารุ่นเนี่ยเอารุ่น CD 300มาเทียบกับ JD ที่แผงตรงเนี้ย ยังไง CD 300เที่ยงคืนดับอ่ะถูก แต่ผมก็จะบอกแล้วนะว่าจะซื้อรุ่น CD 300เนี่ยนะ ต้องแผงโดนแดดทั้งวันมันจะเป็นประสิทธิภาพมันจะแบบมันจะคุ้มมากแต่ถ้าเกิดโดนแดดไม่ทั้งวันไปซื้อรุ่นอื่นไม่งั้นก็จะเที่ยงคืนดับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันกินไฟค่อนข้างเยอะแต่แผงโดนแดดทั้งวันยังไงก็ติดตลอดคืนเพราะว่าผม test จนไม่รู้จะ test ยังไงแล้ว CD 300ในเรื่องของการวัดบางครั้งก็แบบลูกค้าบางคนเนาะแบบ เนี่ยไอตัวข้างๆมันยังติดเลยก็มันแพงกว่าไง <laughs> มันแพงกว่าตัวนี้ประมาณพันกว่าเกือบ 2,000 JD 100ไอ CD 100มันไอ CD 300มันแค่ประมาณ999มันแผงมันน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดเอาแผงไว้บนหลังคายังไงก็ติดตลอดคืนลูกค้าเขาก็ส่งมาเคลมนะส่งมาผมก็เอาแผงไว้บนหลังคามันก็ติดตลอดคืนก็เป็นเรื่องของตำแหน่งแผงถ้าเกิดตำแหน่งแผงรู้ว่าติดไม่ตลอดคืนนะการซื้อไฟโซล่าเซลล์ท่านต้องจ่ายเงินเพิ่มคือไปซื้อรุ่นแบบ JD 100เนี่ย บางคนบอกจ่ายเงินเพิ่มผมอยากได้ตังค์ท่านเพิ่มหรือเปล่าไม่ใช่อย่าง JD 100นี่ผมไม่ได้ขายนะแต่ถ้าเกิดท่านอยากได้ในแบบว่าโดนแดดไม่ทั้งวันเนี่ย JD 100เนี่ยคือคำตอบแบบรุ่นที่แบบติดไม่ตลอดคืนเอ้ยขออภัยในรุ่นที่แบบว่าแผงโดนแดดไม่ตลอดวันแต่อยากติดตลอดคืน JD 100เลยเนี่ยบ่ายโมงก็ใกล้จะคืนกินเลยแต่ถ้าเกิดอยากประหยัดตังค์อ่ะรุ่นถูกๆเดี๋ยวนี้มันก็ติดตลอดคืนหมดเนี่ยไอ้ตัวนี้799หรือแม้แต่ตัว BB เนี่ยตัวนี้จะแผงโดนแดดทั้งวันก็ติดตลอดคืนนะ 2 ตัว 1,200เนี่ยบางคนแบบไม่อยากติด JD มันแพงเนาะได้ตัวนี้ประมาณ3ตัวเลยเนี่ยบางคนติดหลายที่แต่ต้องแผงต้องโดนแดดทั้งวันไงแต่ถ้าเกิด JD 100เอามาไว้ตรงนี้มันอาจจะติดตลอดคืนนะเพราะว่าแผงมันเผื่อค่อนข้างเยอะแต่ตัวนี้แผงมันไม่ได้เผื่ออะไรมากเพราะมันแค่600 2ตัว 1,299มันก็แบบว่าติดไม่ตลอดคืนก็เป็นประมาณเนี้ยถ้าเกิด รุ่นถูกๆแผงต้องโดนแดดทั้งวัน รุ่นแพงๆไม่ต้องโดนทั้งวันก็ได้เพราะว่ามันเผื่ออะไรมาเยอะ อย่างรุ่นเนี้ย ก็ไม่โดนทั้งวันมันก็ติดนะแต่ผมว่าในเรื่องขององศาเรื่องของการติดตั้ง อาจจะเป็นตรงนี้ที่แบบว่าไม่ดี เนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ลูกค้าเคลมมา ไม่ได้เคลมมาส่งคืนบอกว่าของไม่ดีแต่ผมก็เมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวเอาต้องกล้องวงจรปิดให้ดูตั้งไว้อย่างเงี้ยเอากล้องส่องมันก็ติดทั้งคืนผมก็งงเหมือนกันมันไม่ดีตรงไหน ส่วนมากลูกค้านี่แหละเปลี่ยนใจ ก็อันนั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะแบบเอาไปขายตามแอป อะไรอย่างเงี้ยลูกค้ากดคืนได้บางครั้งแบบเปลี่ยนใจไงไม่อยากได้แล้วเดี๋ยวไปเจอร้านอื่นถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้มากสวัสดีครับ
เนี่ยครับเราไม่ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้อีกวันนึงเนี่ยเห็นไหมครับตัวเนี้ยสว่างยันเช้า ตอนนี้เช้าแล้วแต่มันก็ยังสว่างอยู่นะ นี่ สาเหตุที่มันเช้าแล้วยังไม่ดับเพราะว่าแผง แฟนผมเก็บมาไว้ตรงนี้ถ้าเกิดเอาแผงไปวางไว้ตรงเนี้ยมันก็น่าจะดับแหละ คือเมื่อเย็น เก็บตรงนี้ใหม่ เนี่ยสว่างยันเช้าครับตัวนี้ เนี่ย มันต้องดูจากกล้องอะไรก็ได้ ดูจากเนี่ยเลยจะได้เห็น เพราะว่าผมขี้เกียจไป เปิดกล้องดู นะครับก็ตัวเนี้ยอย่างที่บอกครับ ถ้าแผงมันโดนแดดทั้งวันหรือไม่จำเป็นต้องทั้งวันก็ได้ มันก็สว่างอยู่นะ สำหรับตัวนี้